ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันทุกวันนะครับ เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับทุกวันจันทร์กับรายการต้านทุจริตกับสทช.นะครับสำหรับคำว่าสทช.ของเรานี่คือเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตนะครับ และในวันนี้นะครับรายการของเราจะนำเรื่องจริงมาตีแผ่นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคมปัญหาคอร์รัปชันปัญหาการทุจริตนะครับเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตเราร่วมกันต้านนะครับเราอยากให้สังคมเมืองไทยทุกวันนี้ มีความน่าเป็นอยู่ที่ดีนะครับครับและทุกวันนะครับจะพบกับผมครับไชยนิรันดร์ พยอมแย้มนะครับรองประธานเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตนะครับแล้วก็ คุณสมนึกวิทยารักษ์สรรค์นะครับประธานกรรมการบริหารหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่ง คุณโรจนศักดิ์แสงทศิริวิไลนะครับเลขาธิการเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตครับครับสำหรับประเด็นในวันนี้ที่เราจะนำมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับก็คือเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2554 นะครับเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะครับณห้องทับทิมโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับได้มีกลุ่มเครือข่ายผู้ประกอบการรถบรรทุก ทั้งหมดประมาณ 8 เครือข่ายแล้วก็มีเครือข่ายทางภาคประชาชนอีกหลายเครือข่ายนะครับวันนี้ได้มาร่วมกันเนี่ยในการแถลงข่าวคัดค้านราคา NGV ถามว่าทำไมวันที่ 16 มกราคมที่เราจะถึงนี้ราคา NGV จะถูกปรับขึ้นตามมติครม.ที่ผ่านมานะครับ ราคาแก๊ส NGV จะปรับขึ้นในราคาลิตรละ 50 สตางค์ นะครับจนถึงปลายเดือนธันวาคม 2555 จากแก๊สราคา 8.50 บาทต่อไปนี้ก็จะปรับมาเป็นราคาที่ 10 ประมาณ 16 บาท ถามว่าผลกระทบมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิพากษ์วิจารณ์กันกับอาจารย์คุณโรจนศักดิ์ แสงสิริวิไลกันนะครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
จากการที่มีการประชุมเครือข่ายภาคประชาชน
ครับ
ทุกคนก็ไม่เห็นด้วยกันในการปรับราคาก๊าซขึ้นราคาถูกไหมครับ
ครับ ใช่ถูกต้องใช่
ผลกระทบ สิ่งที่คุณโรจนศักดิ์มอง มีอะไรบ้าง
คือในเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่เราเคยได้ปรึกษาหารือกันโดยเฉพาะเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาติของเราเนี่ยนะครับจับประเด็นนี้เหมือนกันว่าในการปรับราคา NGV หรือก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะครับมันมีผลกระทบกับเรื่องของ ต้นทุนการผลิต นั้นในเรื่องของต้นทุนการผลิตเนี่ยว่าต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับปัญหาที่ตามมาก็คือค่าครองชีพ และปัญหาต่อไปก็คือค่าขนส่ง เราจะเห็นได้ว่าจากวันที่แถลงข่าวนะครับที่มีการแถลงข่าวกันในวันที่ 28 ธันวาคมนะครับ 2554 นั้น กลุ่มขนส่งหลายๆกลุ่มเนี่ยนะครับรวมทั้ง 8 เครือข่ายที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย ค่อนข้างที่จะมองว่าการที่ปรับราขึ้นราคาก๊าซเนี่ยนะครับถามว่าปรับด้วยเหตุผลว่าเพราะขาดทุนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะท่านคุณชัยรันเพราะเราจะมามองว่าการปรับราคาในเรื่องของนโยบายแก๊สธรรมชาติเนี่ยนะครับเราดูจากผลประกอบการด้วยนะครับว่าปตท.เนี่ยผลประกอบการเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยกำไรกี่หมื่นล้าน
ครับ
ต้องว่ากันด้วยที่หมื่นล้านเลยนะฮะไม่ใช่ว่าบางครั้งเนี่ยจะขึ้นแสนล้านอยู่แล้วถูกไหมครับ
สภาเครือข่ายการเมืองภาคพลเมืองของสภาพัฒนาการเมืองเขาได้ทำการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์แล้วก็มุ่งประเด็นไปที่ว่าจริงๆแล้วปตท.ที่ผ่านมาเนี่ยกำไรเป็นแสนล้านและก็กำไรต่อเนื่องอย่างทุกๆปีแต่ปตท.ดันออกมาประกาศว่าปตท.ขาดทุน
ครับ ครับ ใช่
อันนี้มีสิ่งที่มันอ้างอิงมีหลักฐานมาอ้างอิงจากงบดุลของปตท.เองนะฮะตั้งแต่ปี 2551 จนถึงปี 2554 ใช่ไหมฮะปตท.อ้างตลอดเลยว่าขาดทุนขาดทุนขาดทุนจริงๆแล้วทุกคนก็มองว่าไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายผู้ประกอบการรถบรรทุกนะฮะหรือเป็น
ครับผม
ภาคพลเมืองเนี่ยก็มองว่า มันไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคนะฮะ วันนั้นในการพูดจากันคุณยูนก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดราคาแก๊สขึ้นไปขนาดนั้นค่าขนส่งค่าโดยสารนะฮะก็จะขึ้นไปอีกประมาณ 20% ผมยกตัวอย่างแค่ ง่ายๆเลยนะฮะถ้าเราเดินทางจาก
ครับผม
กรุงเทพนั่งรถตู้นะฮะเป็นรถตู้ประจำทางไปที่จังหวัดปราจีน
ฮะ ครับ ครับ ครับ
ทุกวันนี้ค่ารถตู้100 บาทแต่อนาคตเนี่ยจะต้องปรับเป็น120 บาทนี่คือ 20% นะฮะถามว่า 20% เนี่ย เยอะไหมผมบอกได้เลยว่าเยอะอาจารย์โรจน์ว่าเยอะไหมฮะ
จริงๆในเรื่องนี้คุณชัยรัน
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยเรื่องของการปรับราคาเนี่ยผมเกรงว่ามันจะปรับในทุกกิโลเมตรด้วยนะ
ครับ
และเพราะว่าเราดูจากปัญหาเรื่องของน้ำมันขึ้นราคา
ครับ
ถูกไหมฮะสมัยนั้นพอน้ำมันขึ้นราคาเนี่ยก็จะปรับทุกๆกี่กิโลเมตรจะปรับราคาในหนึ่ง
อันนั้นคือสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยคุณยูนะฮะคุณยูก็พูดในที่แถลงข่าวว่า
ใช่ ใช่ ครับผม
ถ้าเกิดมีการขึ้นราคาแก๊ส NGV เพราะตอนนี้ราคาแก๊ส NGV เนี่ยนะฮะมันเป็นต้นทุนหลักของการขนส่งเพราะรถทุกคันเนี่ยส่วนมาก 80% แล้วตอนนี้ใช้ NGV เป็นหลักแล้ว NGV ที่ผ่านมาก็ขาดแคลนตลอดนะฮะปตท.
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ก็อ้างว่าขาดทุนนะฮะสหพันธ์การขนส่งทางบก เขาก็ยังมีแนวทางแล้วก็แน่ชัดว่า ห้ามปตท.ขึ้นราคา
แต่มันเป็นเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งคุณชัยนิรันดร์
ครับ
ทำไมในเมื่อก๊าซ NGV นี่มันอยู่ในประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันจะขาดแคลนตรงไหนครับผมยังงงนะ
ก็จริงๆแล้วจุดยืนตรงนี้เนี่ยนะของเครือข่ายสภาการเมืองภาคพลเมืองเนี่ยนะฮะก็คือมีหมด7เครือข่ายนะครับแล้วก็มีสภาเครือข่ายประชาชนอีสานนะฮะแล้วคือสภาประชาชน4ภาค
ครับ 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 ครับ
ตรงนี้เขาก็บอกไงว่า ก๊าซ NGV เนี่ยคือทรัพย์สมบัติใต้แผ่นดินของคนไทย
ครับผมใช่ใช่
ถูกไหมฮะ และอยู่ดีๆจะมาเอาเปรียบประชาชนคนไทยคนไทยปัจจุบันเนี่ยซื้อก๊าซแพงกว่า เพื่อนบ้านเรา รัฐมนตรีบอกว่าราคาก๊าซตอนนี้ถูกกว่าราคาน้ำมันต่อให้ปรับขึ้นไปก็ยังเป็นครึ่งหนึ่งของราคาน้ำมันแต่ภาคประชาชนก็มองว่าถ้าเกิดมันมีการปรับราคาขึ้นมันจะหยุดที่ตรงไหน ถูกไหมฮะ
อืม
มันจะหยุดที่ตรงไหนแต่ในมติครม.เมื่อก่อนมองบอกแล้วก็มีมติออกมานะว่าราคาก๊าซเนี่ยควรจะเป็นครึ่งหนึ่งข
ครับผม ใช่
อง ราคาน้ำมัน แต่ผมมองอยู่อย่างนี้ครับอาจารย์ว่า
ครับผม
ในฐานะที่เราเป็นประชาชนไอ้นี่ผมขอพูดในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งนะฮะแล้ววันนั้นผมก็ได้ร่วมแถลงข่าวเมื่อวันที่
อ่าฮะครับ
28 ธันวานะฮะก็ร่วมกับกลุ่มเครือข่ายขนส่ง ก็ร่วมกันแถลงแล้วก็เราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ประเด็นหลักเนี่ยมันอยู่ที่ว่าปตท.ขาดทุนจริงหรือเปล่า
ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
ภาคประชาชนก็เลยออกมาคัดค้านว่า ไม่รู้แหละห้ามขึ้นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งค่าโดยสาร
ครับ
และที่สำคัญคือถ้าเกิดราคาก๊าซปรับขึ้นราคาสินค้าอนาคตก็ต้องปรับขึ้นด้วย
ใช่
อาจารย์มองปัญหาตรงนี้ยังไงฮะ
ในประเด็นนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านเพราะว่าอย่างที่ต่างประเทศอย่างมาเลเซียเนี่ย
ครับ
นะครับเขามีเรื่องของก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะครับเขาปรับราคาลงครึ่งหนึ่งเลยนะ จาก50 บาทเหลืออยู่5 บาท
ครับ
ในขณะที่ประเทศไทยเลยเนี่ยนะครับอย่างวันนั้นผมก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปร่วมประชุมกับสภาเครือข่าย นะครับการเมืองเนี่ย ก็ได้พูด
การเมืองภาคพลเมือง
ภาคพลเมืองก็
สภาพัฒนาการเมืองครับ
ได้พูดถึงเนี่ยว่า ประเทศไทยของเราเนี่ยนะอุดมไปด้วยแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ
ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะเรื่องของน้ำมัน โดยเฉพาะเรื่องของก๊าซธรรมชาติ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าโดยเฉพาะในแถบทางอีสานของเราเนี่ยนะครับจะมีแหล่งพลังงานธรรมชาติค่อนข้างที่จะมากเหมือนกันคุณชัยรันเห็นไหมว่าเราสังเกตได้ว่าเมืองไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์
ครับ
และแต่ในทะเลของเราถูกไหมฮะก็ยังมีเรื่องของน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
จริงๆแล้วเมืองไทยทรัพยากรใต้ดินเยอะมาก
ถูกต้องใช่
ถูกไหมฮะประชาชนหลายคนก็รู้แล้วก็ติดตามข่าวถูกไหมฮะแต่จริงๆเนี่ยถามว่าถ้าเกิดปตท.ปรับขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ภาคประชาชนภาคขนส่ง
ครับ
ตอนนี้เขายืนยันแล้วก็ประกาศกล้าวมา2รอบแล้วมีการแถลงการมา2รอบใช่ไหมฮะว่าเขาจะไม่ยอมให้ขึ้นราคา NGV เด็ดขาดนะฮะก็คือเรียกร้องให้ปตท.เนี่ยออกมาชี้แจงด้านทั้งสองด้านเลยว่าคุณขาดทุนจริงหรือเปล่าคุณเอางบดุลมาใช่ไหมฮะแล้วก็มีการพูดถึงว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยปตท.ไม่เคยเอาทรัพย์สินประมาณ 45,000 กว่าล้านเนี่ยมาพูดถึงตรงนี้เลยว่าจริงๆแล้วปตท.มีทรัพย์สินตรงนี้แต่ถ้าปตท.มีทรัพย์สินนี้ทำไมปตท.ถึงอ้างขาดทุน
อืม แล้วเรื่องนี้ทางคุณชัยรันเนี่ยที่เข้าร่วมในงานตรงนี้เนี่ยไม่ทราบว่ามีไปร้องเรียนกับทางหน่วยงานของภาครัฐไหม
ครับ ก
สวลงมาเกี่ยวด้วยไหม็
ที่วางที่ผมทราบกันเนี่ยนะฮะแล้วก็วางแผนกันเนี่ยก็คือวันที่9เนี่ยนะฮะกลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุกรถขนส่งนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีแท็กซี่ร่วมด้วยหรือเปล่าแต่ก็มีแท็กซี่บางกลุ่มก็ออกมายืนยันว่าจะมาร่วมด้วย
ครับผม
เขาก็ใช้ ไม่อยากจะใช้คำว่าไปปิดปตท.ก็คงจะไม่ใช่ใช้คำว่าปิด
ขนาดนั้นเชียวหรือ
จริงๆน่าจะถือว่าการปิดปตท.ได้นะอาจารย์เพราะว่า เส้นของกระทรวงพลังงานเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาใช้คำพูดว่าเขาจะต้องไป สอบถามแล้วก็ทราบผลความคืบหน้าที่กระทรวงพลังงานแต่การไปที่กระทรวงพลังงานเนี่ยมันมีผลถึงปตท.ด้วยเพราะว่ากระทรวงพลังงานกับปตท.
มันอยู่ติดกัน
มันอยู่ติดกันนะฮะ
วันนั้นก็จะรถติดมากสิคุณชัยรัน
ถูกต้องนะฮะผมมองว่ามันจะเกิดความวุ่นวายนะฮะแล้วก็ผมก็เป็นห่วงด้วยว่ามันจะมีมือที่3เข้ามาสร้างปัญหาหรือเปล่าแต่ในกลุ่มผู้ประกอบการขนส่งเองก็ยังยืนยันว่าไม่อยากจะทำอะไรให้มันเกิดผลกระทบไม่อยากให้รถติดแต่คงอาจจะเคลื่อนกำลังนะฮะก็คือเอารถเนี่ยไปสอบถามความคืบหน้า
อ่า อ่า กำลังนี่แล้วรถถังออกมาด้วยไหม
ที่กระทรวงพลังงาน ไม่
ไม่
อาจารย์มันเป็นเรื่องของ
เดี๋ยวพูดแล้วตกใจ
การขนส่งฮะไม่ใช่การปฏิวัตินะฮะอาจารย์
อ๋อ ผมนึกว่ามีรถถังออกมาด้วยเลยตกใจเดี๋ยวชาวบ้านก็เอ้ยตกลง
และจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ไปเมนหลักที่ภาคขนส่งนะฮะตอนนี้ภาคประชาชนเนี่ยนะเขาก็มีประชุมกันอย่าง7เครือข่ายสภาการเมืองภาคพลเมืองเนี่ยเขาก็ประชุมกันว่า
มาเคลื่อนไหวอะไรกันแน่ ครับ ครับ
เขาอยากจะเรียกร้องเนี่ยให้มีการตั้งคณะกรรมการศึกษาโครงสร้างพลังงานทั้งระบบจากภาคประชาชน
ดี เห็นด้วยในข้อนี้ครับครับ
ถูกไหมฮะ จริงๆแล้วอ่ะเมืองไทยมันควรจะมีองค์กรตรงนี้ขึ้นมาให้ประชาชนมีส่วนร่วมแต่มีข้อแม้อย่างเดียวว่า
รองรับ ว่า
กระทรวงพลังงานอย่า เอาพวกตัวเองมาเป็นคณะกรรมการ
เรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ได้ทราบข่าวเหมือนกันว่าอย่างกรณีอย่างท่านสวรสนาโตสิตระกูลเนี่ยนะครับก็ออกมาเคลื่อนไหวกับเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีท่านสวอีกท่านหนึ่ง
สว
ปทุมธานีคุณไพบูลย์
ไพบูลย์ ใช่ครับธรรมสิริพงศ์นะฮะท่านก็คืองี้ทางกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนก็เลยวางแผนว่าถ้าวันที่
นะครับ
9 มีการไปสอบถามความคืบหน้าที่หน้ากระทรวงพลังงาน
ครับ
นะฮะก็วงเล็บไว้ว่าอาจจะปิดปตท.จริงๆแล้วมันคงไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะมันไม่อยากจะสร้างความเดือดร้อนแล้วก็วันที่
อ๋อ
10 เขาก็วางแผนไว้ว่าเขาจะไปยื่นหนังสือถึงสวรจนา นะครับแล้ว
ไม่ไปยื่นท่านนายกเลยฮะท่านยิ่งลักษณ์เลย
คือเมื่อก่อนมีการแถลงการเมื่อวันที่ 28 เนี่ยประมาณวันที่
ครับ
27 นะฮะคุณยูเนี่ยเขาได้เป็นตัวแทนผู้ประกอบการขนส่ง
ครับ ครับ
นะฮะเขาก็ไปยื่นหนังสือถึงท่านนายกแล้วในการคัดค้านขอให้
แล้วอ๋อ
นายกเนี่ยทบทวนมติครม.ในการปรับขึ้นราคาแก๊ส NGV ของวันที่ 16 มกรา
แล้วท่านว่าไงท่านนายก
คม 2555 ก็ยังไม่ทราบว่า
รอปูเดี๋ยวก่อน
ก็ยังไม่รู้ไงฮะก็คือของทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาต่อให้เป็นระบบไหนก็ต้องมีระยะเวลาและมีขอบเขตให้ก็ไม่เป็นไรฮะก็ตรงนี้ก็ให้เวลาไปแต่กลุ่มผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยกับภาคประชาชนตอนนี้ทางที่สู้เรื่องพลังงานเขาก็ยืนยันคัดค้านเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเขาไม่ยอมเด็ดขาดที่จะขึ้น
อ๋อ ครับ
แต่จริงๆมันมีนักข่าวแล้วก็สื่อมวลชนบางท่านก็ถามว่า ถ้าจะขึ้นเนี่ยจะปล่อยให้ขึ้นเท่าไหร่
การลอยตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
ผมก็มองว่าถ้าขึ้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างอาจารย์มองคุณโรจนศักดิ์มองเนี่ย ในภาคลองมองในภาคประชาชนสิถ้าเกิดคุณเป็นประชาชนคนหนึ่งคุณจะรับได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์
ปัญหาแรกเลยถ้ามองในลักษณะก็คือปากท้องก่อนเลย
นะฮะ
รายการเราเน้นในเรื่องของปากท้องเลยว่า ข้าวแกง ทุกวันนี้ยอมรับเลยว่าอยู่ประมาณ 35-40
เมื่อก่อนมีข่าวมานะฮะวันนี้แท็กซี่ก็มาพูดนะฮะเมื่อวันที่28นี่มีแท็กซี่คนหนึ่งออกมาพูดบอกว่าเมื่อก่อนมีข้าวแกงจานละ20 แต่ถามว่าปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว
ครับผม ครับ ไม่มีใช่ถูกต้อง
ข้าวแกงปัจจุบันเนี่ยขั้นต่ำเลยฮะ35 บาทคุณไปทานในห้างนะฮะไปทานใน food court เนี่ยปัจจุบันจานหนึ่งอ่ะ45 50 55แล้วนะฮะไม่มีแล้วฮะ 20 บาทถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาจารย์ก็เลยมองว่า
ใช่ถูกต้องแล้วคุณชัยรันใช่
ถ้าค่าขนส่งปรับขึ้นอาหารข้าวแกงแม้กระทั่งสินค้าอุปโภคบริโภคก็ต้องปรับราคา
ใช่ ถูกต้อง
แต่การปรับขึ้นของสินค้าอุปโภคที่มองกันแล้วในมุมมองผมมองว่าอย่างนี้
ครับผม
แม้กระทั่งปลากระป๋องพอขึ้นก็ต้องขยับขึ้นที50ตังค์หรือ1บาท
เอาปลากระป๋องเกี่ยวกับอะไร NGV ยังไงอะ
เอ้ามันก็ต้องใช้การขนส่งของภาค
ไปบ่มแก๊ส
การขนส่งรถบรรทุก
ระบบเรื่องของโลจิสติกเข้ามาเกี่ยวข้องครับผม
ใช่ครับพอถึงเวลาพวกปลากระป๋องก็ต้องขึ้นมาม่าก็ต้องขึ้นแล้วถามว่ามาม่าจะขึ้น10สตางค์หรือเปล่า
ไม่
ไม่ครับอย่างน้อยก็ต้องขึ้น50สตางค์หรือ1บาท
ค่อยเจอนะ50 สตางค์กับบาทหนึ่งเท่าที่มองเราเห็นว่าสินค้าธงฟ้านะฮะที่เราทำเห็นรัฐบาลทำนะฮะบางครั้งมันเรื่องของราคาเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่คุณภาพด้วยนะ คุณชัยรันบางทีเรามองเนี่ยคุณภาพกับ
อืม
ราคานี่มันแตกต่างกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอยากจะพูดถึงนิดนึงว่าในเรื่องของการขึ้นก๊าซ NGV เนี่ยผลกระทบเราเห็นก็คือหนึ่งอันดับแรกคือหนึ่งประชาชนก็คือ ประชาชนเองนั้นค่าครองชีพต้องสูงขึ้นแล้วในเรื่องของกินปลากินอยู่สองในเรื่องของภาคขนส่ง
ครับ
ซึ่งภาคขนส่งเนี่ยนะครับก็คือธุรกิจขนส่ง10ล้อ นะฮะเรื่องของระบบโลจิสติกในเรื่องของการขนสินค้า3ที่ตามมาคือกลุ่มของแท็กซี่
ครับ
นะฮะหลายอย่างเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกัน4ทำให้ธุรกิจเนี่ยเรื่องของความเชื่อมั่น เราจะเห็นนะว่าปัญหาว่าพอก๊าซ NGV ขึ้นราคาเราเห็นว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย NGV เนี่ยนะครับมีเรื่องของการขาดแคลนถูกไหมทุกวันนี้ก็ยังขาดแคลนอยู่แต่ด้วยสาเหตุใดเราไม่ทราบแต่ปัญหาอยู่ว่าในกรณีที่ปรับราคาขึ้นแล้วเนี่ยถูกไหมฮะ
ครับ
ผู้บริโภคเองเนี่ยก็คือคนที่ใช้รถอยู่ทุกวันเนี่ยเริ่มมองละ ว่า การใช้ NGV กับก๊าซ LPG เนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหน อันที่หนึ่งสองแล้วอยู่ที่ว่าคุณภาพ
แต่มันอย่างนี้นะอาจารย์ตอนนี้ภาคประชาชนเขามองงี้ว่า
ครับ
ถ้าเกิด NGV ปรับราคาขึ้นได้อีกสักพัก LPG ก็ต้องปรับ
มันหนีกันไม่ออกไง
พอ LPG ปรับอนาคตน้ำมันก็ต้องปรับราคาขึ้นซึ่งมันเป็นผลพวงนี้มาแต่ไหนแต่ไรสำหรับเมืองไทยซึ่งเป็นปัญหาที่ไม่มีข้อสิ้นสุดนะฮะและมติครม.ในการประกาศออกมาแต่ละครั้งก็มีการถ่วงไปทีแค่ปีนึงจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยควรจะมีมติออกมาเลยนะฮะว่า อีก3ปีข้างหน้าราคาก๊าซหรือราคาน้ำมันจะเป็นในราคาขนาดนี้แล้วก็ส่งไปส่วนการขึ้นราคาน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ตลาดโลกก็ว่าไปตามเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าจริงๆแล้วนี่คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจระยะยาว
จริงๆ อย่างปัจจุบันเนี่ยคุณชัยรันเราจะเห็นว่าต้นทุนของ
ครับ
NGV ท่านผู้ชมทางบ้านครับปัจจุบันนี้เราขายอยู่ที่8บาทกว่า ถูกไหมฮะ
ถูก
จริงๆเรามาดูว่าต้นทุน
ต้องฮะ
NGV เนี่ยค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเนี่ยจากสถานีแม่ไปสถานีลูก
ครับ
นะครับเอาว่าต้นทุนค่าสถานีแม่เนี่ยอยู่ที่บาท62นะครับต้นทุนค่าขนส่งเนี่ยอยู่ระยะทางไม่เกิน50กิโลเมตรเนี่ยอยู่ประมาณที่ 2บาท15สตางค์
ครับ อ่าฮะ ถูกต้องฮะ
ในขณะเดียวกันต้นทุนมาถึงสถานีลูกเนี่ยอยู่ประมาณ 2 บาท 73
แต่อาจารย์รู้ไหมว่า มันเจอเอกสารแล้วก็พอดีในการแถลงข่าวครั้งแรกเนี่ย
ครับ
มันมีเอกสารมายืนยันว่า
ว่า
ปัจจุบันเนี่ย8 บาทกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่
ต่างจังหวัดเนี่ยขึ้นไปถึง11 บาท
ด้วยเรื่องของค่าขนส่ง
เศษ เรื่องด้วยค่าขนส่งแต่ถามว่ามันเป็นราคาที่อย่างตอนนี้8 บาทกว่าถ้าอนาคตขึ้นไป8 2 16ประมาณ16 บาทถูกไหมอาจารย์พอขึ้นไปเป็น16 บาทปุ๊บต่างจังหวัดจะเป็นเท่าไหร่
แล้วมันมีข้อคิดอย่างหนึ่งว่าท่านผู้ชมทางบ้านเราจะเห็นว่า NGV เนี่ยมีการเดินทางท่อแก๊สถูกไหมฮะ อย่างเขตเส้นร่มเกล้านะจะเดินการจ่ายแก๊สด้วยระบบท่อถูกไหมที่ลากมาถูกไหม
ใช่ครับ ปัจจุบันถ้าเป็นตรงไหนที่เป็นระบบท่อก็ NGV ไม่ค่อยขาดแคลนเท่าไหร่
จ่ายตรงเลย แต่ปัญหาว่าในกรณีที่เดินระบบท่อแล้ว NGV ไม่จ่ายมันมีเรื่องของโลจิสติกเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งที่มันไม่มีค่าขนส่งไง
ก็เขาก็คิดค่า